สวัสดีครับ วันนี้สอนวิธีการเปิด Control Panel ใน Windows 10 นะครับสำหรับคนที่ใช้งาน Windows 10 แล้วหา Control Panel ไม่เจอนะครับ ก็มีวิธีการเรียกใช้ Control Panel ได้หลายอย่างนะครับ ก็อย่างแรกนะครับที่ผมใช้งานอยู่เป็นประจำนะครับ ก็จะเข้าไปใน This PC นะครับ หรือเปิดหน้าต่าง Windows มาหน้าต่างไหนก็ได้สักหน้าต่างนะครับ จะมีตรงไอคอนที่เป็นรูปเหมือนคอมพิวเตอร์ PC ของเราตรงนี้ครับ แล้วก็ ตรงข้าง address bar นะครับ ก็ให้กดเนี่ยตรงนี้ลูกศรชี้ตรงนี้ครับ ข้าง This PC นะครับ จะเห็น Control Panel นะครับโผล่ขึ้นมา ครับ อันนี้คืออย่างแรกนะครับ คือ Control Panel นะครับ อย่างที่สองนะครับ การจะเข้า Control Panel ก็คือให้คลิกขวาที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็กด Search นะครับ หา Control Panel นะครับ จะเห็น Control Panel นะครับ นะครับ เรา search ตรงนี้ครับว่า Control Panel ก็จะเห็น Control Panel ขึ้นมา ก็เข้า Control Panel ได้เหมือนกัน อีกวิธีหนึ่งนะครับ พิมพ์ที่ address bar นะครับ พิมพ์ว่า desktop ครับ desktop นะครับ แล้วก็กด enter ก็จะเห็น Control Panel ขึ้นมาได้เหมือนกัน สำหรับใครที่นะครับจะเอา Control Panel ไปไว้ใน Start นะครับ ตรงไว้ตรงนี้นะครับ ก็ให้คลิกที่ตรงนี้ครับ แล้วก็คลิกขวาที่ Control Panel แล้วก็ เนี่ยครับ Pin to Quick Access นะครับ ก็จะไปอยู่ที่ Start Menu ได้เหมือนกันนะครับ ก็จะใช้ได้ง่าย ๆนะครับ ก็ Control Panel ก็ เรียกใช้ได้ตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับ ก็คือเราสามารถที่จะลากเมาส์นะครับ เป็น shortcut ไว้ที่หน้า Desktop ก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็ได้ ก็สำหรับการเรียกใช้งาน Control Panel ก็มีอยู่แค่นี้ครับ ถ้าใครติดตรงไหนก็สอบถามได้นะครับ สวัสดีครับ